ตอนนี้ครับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่อง เจ้า BM 525D ดีเซลครับเครื่อง 2,000 ครับ เราแกะตัวนี้ออกครับเนาะอันดับแรกก็ต้องแกะออกก่อนนะแกะตัวนี้ครับ แกะฝาครับผมเนาะ แกะฝาออกก่อนครับ อันดับแรกครับแล้วก็ ต้องไปเปิดด้านในเนาะ เราสั่ง น้ำมันเครื่องมาจาก Shopee ครับ เราต้อง ตรงนี้จะเป็นกรองครับผมนะตรงนี้เป็นกรอง น้ำมันเครื่องครับนะฮะ กรองน้ำมันเครื่องครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน ขั้นตอนการถ่าย ตอนการถ่าย น้ำมันเครื่องครับ525ดีเซล เรา เปลี่ยนถ่ายเองซะเลยเนาะไม่ได้เข้าศูนย์ครับ เราจะเปลี่ยนถ่ายเองเลยครับผม มันจะมีรุ่นนี้จะมีฝาปิดครับนะ ฝาปิดตรง
เปิดมามันก็เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเลยใช่ไหม
เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเลยตัวนี้เป็นตัวฝาครับ นะฮะเรียกว่าฝาปิดเนาะ ปิดไว้ครับ มีน็อตเบอร์8ครับตัวนี้เนาะต้องดูด้วยนะครับว่าบางรุ่นมันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ตัวนี้จะเป็น รุ่นนี้ครับ525ดีเซล twin turbo ครับผมเนาะ ตัวเทอร์โบครับ ต่อไปจะเปลี่ยนยางเรียกยางอะไร
โอริง
O-ring ใหม่เนาะ ตัวนี้มีแถมมากับกรองครับเนี่ยฮะแถมมากับตัวกรอง O-ring ครับ ก็มาใส่ แล้วก็เอาไอ้นั้นเงี้ยเอา สุดช่างสุรินทร์ครับ
เจอดราม่าอีก
เจอดราม่าช่างสุรินทร์ใจดีลูกพี่เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เอาให้เนียบ ว่า อย่าให้มันปิ้นนะ อ่ะ เราจะประกอบคืนเลยเนาะ ชัวร์ไหม ไหลไปหมดเนี่ย
ใส่ถือเรื่อยๆเนี่ย เฮงเดือยถือเรื่อยๆเนี่ย
ไม่ใส่นี่ก่อนป่ะ
ฮะ
ไม่ใส่ข้างบนป่ะ เอางี้เลยนะครับ
อู้เงียบครับ
เดี๋ยวลูกยางโอเคนะนี่ยังถึงยังนี่ ล็อกที่2ใช่ไหมโอเคอ่ะ โอ้ยหัวหน้าเนี่ย หมุนเข้าไปครับพี่น้อง ง่ายๆครับไม่ใช่เรื่องยากครับ ไม่ปีนเนาะ ปีนไหม ชัวร์ไหมดูดิ พอตึงๆมือพอ น้ำมันที่ถ่ายออกมาครับ สภาพนะพี่น้อง ดูครับ เราก็เอามาแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนครับ เอา เติมนะครับผม น้ำมันเครื่องที่เราใช้ครับ สูตรสังเคราะห์ 100% ครับผม เกรดพรีเมียม ตัวนี้เขาว่าดีก็เลยสั่งมาจาก Shopee ครับ เราจะเติม6 ลิตรครับ อันนี้5 ลิตรเนาะอันนี้5 ลิตรก็เติม หรือว่า เติม6 ลิตรเลยนะครับผม เมื่อกี้มันเหนียวหมดแล้วน้ำมันตัวเก่าครับเหนียวมากเลย เรียบร้อย กับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เราไม่ได้เข้าศูนย์เราทำเองเลย ตั้งแต่ รู้สึกว่าเสียงจะนิ่มขึ้น กว่าเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย ก็จะลองวิ่งดูนะว่าจะวิ่งดีหรือเปล่าวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ นี่ครับผม เสียงเครื่องนิ่มกว่าเดิม โอ้ยปีกเลย เรียบร้อยครับฝุ่นเยอะไปหน่อย สวัสดีครับ